งัดเลยโอ้ยติดหัวไปเลย
วัดติดง่ายมากนะครับกบยางโจน่านะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกบยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ของตัวเองไม่ใช่ของตัวเอง
อ๋ออ๋อไม่ใช่
นี่ค่ะช่อนไซนี่นะคะก็มากับเหยื่อโจน่าตัวใหญ่ค่ะ ก็มากับคันในเคโคนาโนกับโลกไอเกียสไปเดอร์กับสายไอเกียนะพี่ จากบริษัทพี่เพียวค่ะนะคะคอนเฟิร์มค่ะ วันนี้ค่ะขอมาหนึ่งวันนะคะ ใช่ค่ะในเกมโคนาโนค่ะ อ่าลุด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  อะไรอะไร ในเกมโคนาโน ลากอะไรลากอะไร ลากไอเกียสไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาจริงเอาจริง มาตกปลาร่วมมาเล่นน้ำ
ชอบ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เหมือนได้เย็ดไป
ยายดับ งัดเลยโอ้ยติดหัวไปเลย
โอ้ยสุดยอดมาก โอ้ย
อ่าหลุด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 
ลุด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 
คันอะไรคันอะไร
คันไอแกคนนั้น
ลอกอะไรลอกอะไร
ลากไอแกจะไปเลย
เหยื่ออะไร
อย่าเจอนะ
อัตตอย หลุดนะ
อุ้ยเบลอเลย ออกกล้องอยู่ดิ ไอเหยื่อเจ้าหน้าค่ะตัวใหญ่ สุดยอดค่ะมากับคันในเก๊คนอนนกับล็อกไอเกียร์ไปกับไอเกียร์เวกจากบริษัทไม่เพียวค่ะนะคะคอนเฟิร์มค่ะ คอนเฟิร์มไหมคะ
เฟิร์มค่ะ ผ่านตรงนั้นไหม
พ่อ เมื่อกี้พ่อเดินผ่านตรงนั้นไหมอ่ะ
ไม่
เนี่ย
เดินมาข้างถนนแล้วก็ว่ายน้ำมา อุ้ยพาวัวมาทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออกลับบ้านไปแล่งหนูเรือง คำเดียวไป กินยายิ้มเดี๋ยวก็ไป เออ เอาเฮ้ยไปหุ้ยเข้าคอก
อ่ะไป
เอาไป
เออไปเข้าคอกไป
เอา
เอาหุ้ยเข้าคอก
นั่นน่ะ นั่นน่ะไปนั่นขอ
เออคอกเข้าคอกไปไปหุ้ยหุ้ย
โอ้ยปานไปลงปานเลย เอฟ ซี กล้องเตะแต่ดีกว่า
สุดยอดมากลูก เทพหอมอ่ะเทพหอม
เฮ้ยต้องไปไหนเนี่ย
ขอสิ้นอันนั้นไง
อะไรไหนเนี่ย
ใช้คันอะไรใช้คันอะไร
อันนั้นแหละ ใช่ค่ะในเกียร์โคนาโนค่ะ
โอ้โห ปฏิโท ปากคอใหญ่
อะไรวะ
เพราะว่านั้นนายที่หนีปากมันอะ
เบิ้มตีอยู่ผักแดกเนี่ย
อืม ธรรมดาเป็นเรื่องของเทพ
เออรู้สักบ้างว่าไผ่เป็นไผ่
นี่นะคะกบยางหมูเด้ง ตัวใหญ่ค่ะนี่โจน่าโจน่า สุดยอดค่ะพ่อขออันนั้นหน่อย
ปลาใครปลาใคร
ไม่ใช่นี่ปากป้า นี่ค่ะ ไม่ยอมมา
บอกให้มันอ้าอ้า
อ่า <laughs> นี่ค่ะโจน่าตัวใหญ่สุดยอดค่ะ นี่นะเขามากับคาในเกียร์คอนาโนกับลอกไอเกียร์สไปเลิกกับใจไอเกียร์เดอะเบกจากบริษัท บี พี โอ ค่ะนะคะคอนเฟิร์มค่ะโจน่าสุดยอดอีกแล้วค่ะวันนี้ นี่
ได้ได้เบิ้งเบิ้งอาปาก ปฏิโท
สุดยอดค่ะ
ตีกี่ไมค์กัน
มันตีมันทิปเลยแก
ตีกี่ไมค์
สองไหม
ไม่เด็กมันมือเบาไง
อ๋อ
มือเบาอะไรเยอะมันเดินแบบนิ่มๆ
อืม
เพราะมันมือหน้ากันยิงปันยิงมันใช่ไหมมันสบายนั่นแหละ
อืม อืม
ยังเล็กเล็กเล็กเนี่ย
ขี้โมโหเลย อือหือ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ยังครับยังครับ ขึ้นมาเลย กด เมื่อกี้มุมเนี้ยมันตีเล่น แล้วมันแสดงตัว มันขึ้นแบบ อ่าขึ้นผิวน้ำแล้วก็เป็นวงเลย ผมก็ไล่ตั้งแต่ขอบหญ้าเนี่ยขอบหญ้าเนี่ยเขาเนี่ยจะมาออกที่โล่งนะครับเพราะว่าถ้าปลาใหญ่เนี่ยมันอยู่ในที่รก ถ้าอะไรหล่นไปปั๊บมันตกใจเนี่ยมันจะวิ่งลงน้ำลึกนะแล้วผมก็ไล่จากที่รกก่อนนะครับ แล้วก็มาไล่ขอบเนี่ยขอบนาที่มันเป็นน้ำโล่งๆเนี่ยไล่ขอบเลย เป็นผลเลยเห็นไหม โอ้โหตัวสวยด้วย นึกว่าไม่ทันแล้วเมื่อกี้มันกัดแล้วมันกระชากไปเลย เราตัดสินใจวัดเลยนะครับ ตัวที่สองแล้วเห็นไหม โถเนี่ยที่ลกๆอย่างเงี้ย มัน อากาศด้วยครับมันร้อนแล้วมันจะแอบ สำหรับปลาน้ำท่วมนะครับถ้าเราตีหมายโล่งๆอย่างเงี้ย โอกาสที่ ได้ยากพอสมควรต้องหาที่รกหรือว่ามุมผักอะไรเงี้ย มันจะแอบอยู่นะครับ ตัวสวยเลย อีกแล้วครับกบยางบุษบาออรัส ใบหลิวที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเสียงกังวาน นะตีได้ตั้งแต่ แดดร้อนๆลมแรงๆนะครับเล่นได้ ฝากด้วยนะครับกบยางบุษบาออรัสซัดทุกหมาย บายนาดักปลาใหญ่ เอาลุยกันต่อ โอ้อย่าลงอย่าลงลุงขบลุงขบ
โอ้โหย อุ้ย แต่เกิกไปยัยแต่เกิกไปยัย
ไม่ใช่มีแค่นะรักปลาใหญ่
ลงลงได้แต่อย่าดับ <laughs> ไปจากกันหนึ่งแล้ว
บอกว่าอย่าลงอย่าลง
เหลือนะบอกแกที่อย่าระวังน้ำก้าวต่อ
ใหญ่ดูทีบหนึ่ง จัดมาอีกหนึ่งผลงานกับ กบยาง โจนา ของน้องข้าวหอมคอนเฟิร์มนะครับ และนี่มาทำอะไรครับ
เอาอย่าลงอย่าลง
ฝากด้วยครับอุปกรณ์ดีจากบริษัท บี พี โอ คันแอเกียท็อปซันเฮดมิกลอกแอเกียสไปรัลสายพีรีเวอร์ชันบาย บี พี โอ ชื่อนี้นะรักรับกันว่าทำถึงแน่นอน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  เอ็กโคด้วย กบยางโชนา ของน้องข้าวหอมคอนเฟิร์ม ไม่ได้ดึง มันตึงเอง
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
โอ้โหเลยพุงเนี่ย เป่งๆเลย
บุษบาออรัสนะครับซัดทุกหมายกับปลาช่อนนานะครับฝากไว้ด้วยนะครับกบยางบุษบาออรัส
บอกแล้วอย่าลงอย่าลง เดี๋ยวไปหลับพุ่งนู่นกันนะเดี๋ยวนะ
ครับ
ผมไปข้างหน้าฟัง
ไปดูกันต่อ
ไอ้เหี้ย จะแผล ไอ้เหี้ย โอ้โห
ที่เรียกว่า
ไม่รู้แต่
ไม่รู้แต่กูไม่ไป
ไอ้เหี้ย เหี้ย โอ้ย ไอ้ยะ
งูหรือปลาอะไร
ลงไปได้เองนะ
เอองูเลย
ว่าลงไปได้เองนะ
โอ้ยไม่ชอบกู
นึกว่าแดน
ไอ้ลูกกูไม่กลัวดาวดาวนี่บ่อยเลย โอ้
ให้ตำนาปืนให้เดี๋ยว
โอ้โห โอ้ โอ้โห เหยื่อเล็ก แต่ปลาไซส์ไม่เล็กนะครับ เฮ้ยเนาะ เปิดหน่อย เฮ้ยมัน เท่ๆ ปลาช่อนนาน้ำทะลุลุลุม กบย่างโจน่า สีเขียวของน้องข้าวหอมนะครับ ฝากไปด้วย ขาดเสียไม่ได้เลยครับ อุปกรณ์ดีๆจากบริษัท บี พี โอ คันไอเกียท็อปซันเฮดมิก รอกไอเกียสไปรัลสายพีเลเวชั่นบาย บี พี โอ
ชื่อนี้รับประกันว่า
ชื่อเดียวกันว่า ทำถึงแน่นอน ฝากด้วยครับอุปกรณ์และเหยื่อ กบยาง โจนา ของน้องข้าวหอม สุดยอดครับ
ขนาดแต่ไม่ไม่ก้มเลยนะเอียด แต่ก็ยังได้อะครับ ถ้าจันมา ผมน่ารักมือไว อ่ะ
อืมไหนเยอะ
อะไร
ไม่แรง
อะไรนะ บุษบาออรัสนะครับ กับปลาช่อนนาน้ำท่วม ฝากด้วยนะครับ ออรัสสัตว์ทุกไม้จุ๊บป๊อก อื้อหือเอียด โอ้โห
ซุ่มจนได้เรื่อง
น้ำแดงๆไม่แรงสักเท่าไหร่โอ้ยอาปาไปเลยอยู่นู่น เอียดไปไหนนู่น คุยเอียด เยอะไหม
ไง
โอ้โห บอกแล้วเสียงมันลั่นๆ ลมก็แรงนะครับดูผิวน้ำ โอ้ยเย็ด แต่เห็นว่า ถึงน้ำมันแดงนะครับแต่ว่ารอบเนี่ย มันเป็นสวนไปเลย สวนพร้าว สวนปาล์มนะครับ พอฝั่งนู้นมันเป็นสวนไปเลย ปลาก็น่าจะลงตรงนี้คาดคะเนนะครับ ก็ลองตีเล่นๆครับสี่ห้าไม้พออันนี้ไม้ที่สองนี่ ดูดิ โอ้ แรงดีเหลือเกิน เช่นเดิมครับกบยางบุษบาออรัสนะครับสีเดิมโอ้โหสักเป็นสี่ห้าตัวแล้วนะ <coughs> ตัวเดียวสีเดิมนะครับบุษบาออรัส ฝากไว้ด้วยนะครับ ลุยกันต่อ
พาขึ้นวอล์กเลยพาขึ้นวอล์กเลย เร็ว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 
โอเคนี่ จัดเพีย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  มาไกลครับ นะบุษบาออรัสนะครับ มันตามมาใช่ไหมตามตามไม่กัดใช่ไหมส่งสายไปเลยให้มันคาบเล่นยิ่งอยู่ระหว่างตะลิงกับถนนนะครับวัดให้ ขึ้นมาเลย ได้แน่นอนนะ ออรัสสักทุกหมาย ใช่ไหม กลับมาทับปั๊บมาเลยใช่ไหม
มาเลย
มาเลยมาแล้วไม่มา
อุ้ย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 
มีการบึ้นด้วยบึ้นบึ้นบึ้นด้วย แหลกแหลกหวาน ทิ้งมา
มาช้าแต่มานะ
เมื่อยเมื่อยไงไม่รู้อ่ะ
ดูขนาดขับรถแต่พร้อมแค่ไหน
หลอกไกลปะ โอ้ยใส่แว่นนี่หว่า
รถยางรั่วก็เลยมาช้า
มันก็รั่วไปนะ
ไหน เอาดี
อย่างงอน
ยังไม่สาไปขี่โดนอะไรดี ไม่รู้เติมน้ำมันผิดหรือเปล่า
น้ำน้ำหนักมันหรือเปล่า ฮะ
เดี๋ยว
แล้วทำไมรถนี้เหยียบไปแบบนั้น
โค้ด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  มีโค้ดส่วนตัว
ส่งเองเลยไหม
สวย อ่าแนวนั้นแหละระวังเก็บตัวให้ดี เฮ้ยได้จริงเหรอ
ยิงเว้ย
ฮะ จริงเหรอ
มุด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 
ใหญ่ด้วยเย็ด อุ้ย
สายลุยอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
สายลุยอ่ะ
โอ้
หยุดพูดก่อน หยุดพูดก่อน
นิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้โหน่าจะตัวใหญ่
ได้จริงเว้ย ทีเดียวเองเร็ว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 มานี่
โอ้ตัวใหญ่มาก
เวียงมาเวียงมาเวียงมา
อุ้ยย้อยน็อต
ใหญ่ใหญ่
มันท้องก็
ปล่อยสาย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 กดเร็วเร็วเร็ว
โอ
อุ้ย้
เอาละหอมา
ไม่เอาไม่เอาเลยไม่ใครเอาเลย
นี่นะครับนี่นะครับ กบยางโจน่านะครับนะสีอ่าม่วงนะครับ วัดติดง่ายมากนะครับกบยางโจน่านะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกบยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ของตัวเองไม่ใช่ของตัวเองไม่
อ๋ออ๋อใจ
ใจเย็นใจเย็น
อะไรวะ
นี่ค่ะกับยางโจน่าสีม่วง ไส้ใหญ่สุดยอดค่ะ นี่น้องของก็มากับคาในเกียร์ข้อนาโนกับลอกไอเกียร์สเปนแล้วกับสายไอเกียร์เดอะเบกจากบริษัทพีพีโอค่ะน้องหอมคอนเฟิร์มค่ะ
วัววิ่งผ่านหมดแล้วครับตอนนี้ครับเสียงดังครับ เฮ้ยไม่เย็ดเย็ดกูแล้ว
อืม
ชูมือดิทำไง ใหญ่ไม่ใหญ่ดูข้อแขน
กำก็ปั้นสิกำก็ปั้น เออ
ถ้วย
น้ำ
หึ
น้ำ
มาเย็น เยอะเลยครับเยอะเลยครับ
ว้า
มาเลย
เขาเรียกช่อนไซค่ะ
ชนใจ
ช่อนไซ
<laughs>
อ้าวติดปากมัน ไม่จับนะ นี่ค่ะ ช่อนไซ ไซใหญ่ๆนี่นะคะก็มากับ เหยื่อโจน่าตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มากับคันในเคโคนาโนกับโลกไอเกียสไปเดอร์กับสายไอเกียเดอะบิ๊กจากบริษัทพี่เพียวค่ะนะคะคอนเฟิร์มค่ะ สุดยอดค่ะ
แต้มที่เท่าไหร่ละ
เต็มที่สองค่ะ
มากี่นาทีแล้ว
มาประมาณสิบนาทีแล้วค่ะ
โอ้เข้ามากี่นาทีแล้ว ต้องจมน้ำแล้วนะ
มันเข็ดแขนนิดหน่อย
เอาขึ้นมาขึ้นมา ลอยน้ำมาก็ได้
มาอย่างเทพ
กี่ตัวแล้วคะ
อืม
ของใครอะเต็มกระชัง ของหอมตัวเดียวก็เต็มกระชังแล้วมั้ง
กด กดตะปูน
ตีเฉย
แล้ว
นี่เขาขึ้นมาถ่ายน้ำ พอแล้ว ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพน้ำ
ขอโทษนะไม่เจ็บนะ เราปล่อยนะคะตัวนี้ เราปล่อยค่ะ
ปลาใคร
ปลาข้าวหอมค่ะ
อ๋อ ตกเองปล่อยเองนะ
ค่ะ ไปแล้ว
เฮ้ยมีถุงอยู่ข้างล่างไหม เนี่ยทำปล่อยทำปล่อยแต่ถุงอยู่ข้างล่าง
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไป ไปต่อ
ไปต่อไป
ไปกับแม่
ไอ้
ไป
ไปเร็วย่าเยี่ยมมันไปไปกินกันไปไปกลับบ้าน